สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว ชาแนล นะคะ ตอนนี้ก็มาดูน้องๆนะคะ ได้ยินเสียงแก้วๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่เลยนะคะ ไปดูข้างในกันนะคะ อ้าว ยังไง ยังไงครับ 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 โอ้โห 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 ดูสิ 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 เนี่ย ทิ้งอะไรไว้ให้เก็บด้วย อ้าว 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 ทิ้งอะไรไว้ให้เก็บด้วยเนี่ย น้ำหมดกับข้าวหมดเลยเหรอ น้ำหมดข้าวหมดเหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะ ดูสิ ทำอะไรไว้เนี่ย ดูสิ เตรียมอาหารไว้ให้น้อง แล้วก็เปลี่ยนน้ำให้น้องนะคะ เดี๋ยวจะถูสักหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องอึนะคะ หาผ้าถูไม่เจอนะคะ ก็เจอผ้าตัวนี้ ทำความสะอาดก่อนนะคะ ปิดแอร์แล้วนะคะ นี่ไง โอ้ย ทำไม ไปกินไปลูกไป กินไป อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ ทำไม ทำไม ยังไม่หิวเหรอ อ่ะลูกอ่ะ พี่หมิวไปโรงเรียนนะเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดพัดลมไว้ให้นะ จะปิดแอร์ก่อนนะ สักพักนะ อยู่กันนะ อยู่กันดีๆ น้ำก็เปลี่ยนแล้ว ข้าวก็ อ่ะกินลูกกิน เอาไหมเอาปลาเส้นไหม ทำไมทำไมทำไมไม่ไม่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ไม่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  ไม่ไม่โมโหไม่โมโหไม่โกรธ ไม่โมโหไม่โกรธไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ใจเย็นเย็น โมโหหิวโมโหหิว โมโหหิวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ โมโหหิวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเอาโมโหหิวโมโหหิวโมโหหิว โมโหหิวเหรอ อ่ะกินเนี่ยลูกอ่ะ เอาไหม โอเค อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นโอ๊ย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 เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ โอ้ยอ่ะลูกอ่ะ โอเค กินไก่กินไก่กินไก่ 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 โอเคกินไก่กินไก่กินไก่ อ่ะกินไก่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  เอาจะเล่นอยู่นี่แหละ จะเล่นอยู่นี่แหละ เอาลูกเอาไหม เอากินเองกินเอง กินเองเลยโอเค โอเคโอเคโอเคช็อกโกแลตโอเคช็อกโกแลต ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ หนาวไหม หน้าหนาวแล้วไม่น่าจะเปิดแอร์นะเนี่ยน่าจะเปิดแค่พัดลมก็พอแล้วเนี่ย อย่าเปิดพัดลมไว้ให้นะ มันหนาวอยู่นะ พักแอร์ก่อนนะพักแอร์ก่อนนะ อ่ะ เก่ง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  อ่ะ เอาไหม เอาไหมไม่เอากินเอง ถุงทอง ออมเงิน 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 ถุงทอง ถุงทอง ออมเงิน กินข้าว ถุงทองออมเงินเอาลูกเอา ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเอาลูกเอา กิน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  อันนี้อ่ะ จะเล่นอยู่นั่นแหละ จะเล่นอยู่นั่นแหละ อ่ะ นี่อ่ะ นี่ก็โมโหหิวจังเลย โมโหหิวจริงๆ เลย ช้าหมดอดนะจ๊ะ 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 รู้ไหม ช้าหมดอดนะจ๊ะ มา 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 มือมา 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 เอามือมา อ่ะ เอามือมา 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 เอามือ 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 เอามือมา ไม่เล่นแล้ว ไปทำงานแล้ว จะไปทำงานแล้ว จะไปกินข้าวแล้ว จะไปทำงานแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว อ่ะลูกอ่ะ อันนี้ อ่ะ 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 ลูกอ่ะ โอ๊ย จะกินหรือไม่กิน ตกกระจาย จะแย่งกันทำไมเนี่ย หืม ไป จะไปทำงานแล้ว จะไปทำงานแล้ว อ่ะ ไม่นั่งตักแล้ว ไปทำงานแล้ว จะไปทำงานแล้ว จะไปทำงานแล้ว จะไปทำงานแล้ว
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ มาดูน้องๆ นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ